สวัสดีครับ วันนี้ผมมามีประเด็นพูดถึงอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ ทำไมหนัง ต้องมีพากย์ไทย อืม อ่าหลายๆคนที่เป็นนักดูหนังอาจจะชอบ ซับไทย ซาวด์แทร็กอะไรอย่างเงี้ยที่คนเขาดูแล้วเขาบอกว่าได้อรรถรสได้โน่นนี่นั่น ผมว่าซาวด์แทร็กมันเหมาะกับ การดูในโรง อ่า เท่านั้นที่มันได้อรรถรสแบบนั้นสำหรับผมนะ เพราะเสียง เสียง มันจะได้แบบเหมือนต้นฉบับมาเลย นะครับแต่ถ้าเป็นพากย์ไทย บางที สังเกตดูบางเรื่องนะครับ พอเราดูพากย์ไทยเสียงดนตรีมักจะดังกว่าเสียงพูด บางครั้งเอ๊ะมันพูดอะไรวะถ้าไปดูในในโรงเนี่ย นะมันพูดอะไรวะเราต้องมามาดูอีกรอบหนึ่งถึงจะรู้เรื่องนะก็คือให้มันออก stream หรืออะไรก่อนเมื่อก่อนก็ออกแผ่นนะเรียก ผมถึงว่าเอ๊ะ ดูพากย์ไทยอ่ะมันข้อเสียมันก็มีก็คือเนี่ยเรื่องดนตรีมันดังกว่า เพราะฉะนั้นถ้าดูในโรง เราจะได้อรรถรสเพราะมันระบบมันใช่ไหม เออซาวด์แทร็กดูในโรงมันจะได้อรรถรสมาก สำหรับนั่นที่พูดถึงเนี่ยสำหรับนักดูหนังจริงๆ อืม ทีนี้มาฟังในมุมมองของผมสำหรับคนทั่วไปแบบผม ที่ดูหนังตามกระแส นะครับ ซึ่งส่วนมากหนังก็จะที่เข้ามาเมืองไทยมันก็จะพากย์ไทยอยู่แล้วนะถ้าเป็นหนังกระแสนะเออนั่นทำให้เราดูได้ เราไปดูได้ บางเรื่องซึ่งน่าจะเป็นกระแส แต่ไม่มีพากย์ไทย นี่ที่ผมจะพูดถึงตอนนี้ก็คืออย่างเงี้ยเรื่องเนี้ย อย่างเช่นบาร์บี้ปีที่แล้วนี่ ปัจจุบันยังไม่ได้ดูเลยนะ ไปดูว่าจะเฮ้ยดูบาร์บี้ไหมไปดูเฮ้ย คนขายตั๋วนี่บอกกันเลย แต่พี่มันมันไม่พากย์ไทยนะ เอ้าเหรอเราไม่ได้รู้ไงเราไม่ได้เช็คตอนนั้นนะคือเราไปดูน่ะ รู้แต่ว่ามีเรื่องนี้แล้วอยากอยากดูก็ไปดูไม่ได้เช็คอะไรเลย ดูแค่รอบหนังว่ามีรอบไหน พอมัน มันไม่มีไอเนี่ย เราก็ต้องดูเรื่องอื่นเห็นไหม เนี่ยผมว่าพากย์ไทยมันมีผล มีผลกับการดูหนังมากๆหลายๆคน ซึ่งผมว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศเราเลยแหละ ที่อันนี้อาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณไปตัดสินแทนเขาได้ยังไงอันนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่จะมอง ในมุมมองของผมแล้วกันผมว่า คนส่วนใหญ่ของประเทศ อยากดูพากย์ไทย อืม ในเมื่อมัน เห็นไหมบาร์บี้ผมผมยกตัวอย่างแล้วว่าบาร์บี้พอไม่มีปุ๊บหนังขนาดไม่มีหนังยังได้เกือบร้อยล้านไหม อ่าผมไม่รู้นะเช็คหลัก คือพอมันไม่ ไม่อยู่ในกระแสเราเราไม่ติดตามเลย นะไม่ดูด้วยว่าเอ๊ะมันได้เงินเท่าไหร่ นะ เนี่ยนี่คือเหตุผล ตอนนี้ก็ยังไม่ดูและก็ไม่อยากหาดูด้วยเพราะมันมันไม่อยู่ในหัวแล้วเรื่องอื่นมันมาทับหมดแล้ว กระแสเรื่องอื่นมาทับถมหมดแล้ว ก็เลยไม่อยากดูเลย นะ ข้อดีของมันก็คือมันทำให้คนมันเปิด มันเปิดกลุ่มคนดู นะครับถ้าเราพากย์ไทย ถ้าเราเอาพากย์ไทยเข้ามา แล้วทำไมเขาถึงไม่พากย์ หนึ่งผมว่านะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับหนึ่ง เขาคิดว่าหนังเรื่องนี้ มันไม่เป็นกระแส ทีนี้พอพอออกฉายไปแล้ว มันเป็นกระแสขึ้นมา จะไปทำใหม่ ก็ยังไงไม่รู้หนังมันได้กำหนดไปแล้วอะ ไม่รู้มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ ก็เลยแบบอ่ะ ปล่อยมันไปได้เท่าไหร่มันคนอยากดูก็คงไปดูคิดอย่างนั้นมันก็เลยตัดคนดูไปเกือบครึ่งเลยผมว่านะ คนที่อยากดูมากๆและก็เลยจำเป็นต้องไปดู แต่คนที่อ่ะแล้วค่อยมันออกมาค่อยดู ซับไทยเนี่ยมันเหมาะกับไม่เหมาะอันเหมาะกันในโรงก็จริงครับแต่สำหรับคนทั่วไปเนี่ย เรามาดูซับไทยที่บ้านดีกว่าไหม อ่านไม่ทันเรายัง stop ย้อนหลังได้ นะ stop แล้วก็ย้อนกลับคืน นะมันทำได้แต่ถ้าไปอยู่ในโรงมันไม่ได้ ผมบอกว่า ซับไทยมันเหมาะกับดูในโรงจริงแต่นั่นคือสำหรับนักดูหนังจริงๆ คนทั่วไปอย่างผมไม่เหมาะ นะครับถ้าไม่ถ้าเป็นซับไทยปุ๊บผมหลีกเลย นะ อยู่ในนั้นอันเป็นซับไทยนะก็หลีกเหมือนคนต่างจังหวัดที่เขาไม่ค่อยได้ดูหนังเพราะไม่พากย์ไทย เขาไม่พากย์ก็เพราะเขาคิดว่ามันไม่ได้เงิน มันไม่เป็นกระแส เอามาเพราะการพากย์ นะครับข้อที่สองเลย การพากย์ไทยมันต้องจ้างคนมาพากย์ อืมต้องจ้างทีม เหมือนหนังฮ่องกงทีมพันธมิตรทีมอะไร หนังจีนเนี่ย คือพอพากย์แล้วเขาก็ไม่ ก็คือไม่ค่อยได้เงินเนี่ย พอฉายก็ไม่ได้เงินหนังฮ่องกงตอนนี้ สังเกตว่าถ้าไม่ใหญ่จริงมันเราจะไม่ได้ดูแล้ว นะเพราะมันต้องจ้างหลายอย่างจ้างทีมพากย์หมดเยอะ หนังอินเดียเนี่ยซึ่ง หนังดีๆทั้งนั้นบอกตรงนะหนังอินเดียเนี่ย แต่ละเรื่องนี่โอ้โหโดนใจ แต่ เอามาฉายทีไร ได้ตังค์ ไม่ติดสิบอันดับ ในช่วงที่ฉายตลอด ต่างจังหวัดไม่ฉายเลย ไฟเตอร์เห็นโฆษณากันใหญ่เลย ต่างจังหวัดไม่มีเฉยเลย นะก็เพราะมันไม่พากย์ไทยครับพี่น้อง เสียดายมาก อยากเข้าไปดู นะแต่มันไม่พากย์ไทย ก็เลยไม่ได้ตังค์ในส่วนของคนทั่วไป ทีนี้ถ้าเขาลองพากย์ไทยในความคิดไหม ในความคิดของผมนะถ้าเขาลองพากย์ไทยดู แล้วเอาเข้ามาฉาย จ้างทีมแล้วมันต้องลงทุนเพิ่ม แต่คนยังคิดว่ามันคงไม่พากย์ไทย เหมือนผมเนี่ยไปดูหน้าหนังเอามันพากย์ไหม คือไม่ได้ศึกษาไม่ได้ว่าหนังเรื่องนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้คือไม่ศึกษาเลยไปดูข้างหน้าเลย ซึ่งคนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น ถึงจะมีโซเชียลให้ดูศึกษาข้อมูลก่อนก็ช่าง ยังเป็นอยู่ ถ้ามันเป็นกระแสคนจะไปดู แต่ถ้าเขาจ้างทีมพากย์มาแล้วพากย์ไป อย่างหนังอินเดียมันไม่มีกระแสอยู่แล้วนะอินเดียเพราะมันมันใหม่ ถึงมันจะ มีมานานแต่มันใหม่สำหรับ สำหรับเมืองไทยในความคิดผมนะ เมืองไทยเขาเขาดูหนัง จีนเนี่ยเกาหลีญี่ปุ่น ฝรั่งเนี่ยมาแรงอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ขนาดเกาหลีญี่ปุ่น นานๆจะมีสักเรื่องมา มาขึ้นอันดับ มาติดกระแส ในบ็อกซ์ออฟฟิศไทย ทุกวันนี้ก็อะไรเอ็กซูมา เห็นไหมเอ็กซูมา ผมเลยโคตรอยากดูเลยเห็นใครๆพูดถึงเป็นกระแสมากๆแต่พอไปถึงเป็นไงครับ ไม่พากย์ไทยก็ต้องถอยออกมานะ ก็เลยไม่ได้ดู ลูกๆเมียลูกเมียนี่ไม่เอาเลยแหละไม่ดูเลยแหละเพราะฉะนั้นผมต้องไปดูกับครอบครัวไง มันก็เลยไม่ต้องดูก็ต้องไม่ดูซึ่งผมไม่มีปัญหานะดูได้ อ่านเอามันก็ถึงไม่ทันบ้างทันบ้างไม่ทันบ้างเวลาเขาทะเลาะกันอย่างเงี้ยไม่ทัน ก็พอจับใจความได้ นะเอ็กซูมา หนังอินเดีย หนัง อะไรอะบาร์บี้อย่างนี้เป็นตัวอย่างเลย นะที่ไม่พากย์ไทยแล้ว ผมว่าถึงมันจะเป็นกระแสยังไง เงินมันก็ไม่ได้ไม่เยอะ นะ ได้ไม่เยอะเขาอาจจะคุ้มทุนอยู่แต่ ไม่เปรี้ยงอ่ะ กระแสนี่โคตรเปรี้ยงแต่เงินรายได้มันไม่เปรี้ยงเพราะ มันไม่พากย์ไทย มันไม่เข้าถึงคนกลุ่มผมเนี่ยนะกลุ่มอย่างผมเนี่ยมันไม่มันไม่ถึงพูดง่ายๆกลุ่มนักดูหนังถึงแน่นอนนะกลุ่มนักดูหนังเนี่ย นักดูหนังเขาดูหนังไง เออซาวแท็กเขายิ่งชอบบางคนเนี่ย คนที่ดูซาวแท็กในโรงเนี่ยเขาเอาเลย นะไอ้มงไอ้แม็กโอ้โหอันนี้พวกเราเนี่ยไม่ถึงอยู่แล้ว คนดูหนังทั่วไปพูดถึง มันไม่ได้ เพราะฉะนั้น ที่ผมอยากมากตอนนี้นะ ถ้าคลิปนี้ไปถึงเจ้าของหนังนะหนังอินเดียนะพี่น้อง ผมอยากให้มีพากย์ไทยมาก ที่มีในโรงนะ ถ้ามีในโรงนะผมดูทุกเรื่องเลยบอกตรง อ่า แต่ว่าส่วนใหญ่นะอินเดียมันเอานำหนังที่ ดังๆแอคชั่นแหลกลานแบบแล้วก็ส่วนใหญ่หนังแอคชั่นนะพูดง่ายๆหนังตลกหนังแอคชั่น หนังที่เป็นกระแสต่างๆในบ้านเขา ซึ่งเขาคิดว่าดังแน่ๆเอามาอยู่แล้วหนังอินเดียนะมาเมืองไทยอ่ะ เด็ดๆทั้งนั้น แต่พอมาเมืองไทยแล้ว มันก็ได้แต่แฟนหนังชาวอินเดียไปดู นะ แฟนหนังไทยบ้างเล็กน้อยที่อ่านซับ แต่คนทั่วไปไม่มี แน่ๆนะ เนี่ยคนทั่วไปก็คือผมทั้งๆที่อยากดูจะตาย แต่ก็เข้าใจเขาเพราะเขาต้องจ้างทีมมาพากย์ แล้วเราจะแก้ได้ไงผมว่ามันต้องค่อยๆครับ เมืองใหญ่ๆเช่นอีสานเนี่ยอุดรขอนแก่น โคราช พากย์ไทยมาหน่อย นะ เจาะก่อน ให้คนพูดถึง แล้วพอออกไปเนี่ย มันจะมี stream ที่คนดูเยอะอยู่แล้ว นะถ้ามีพากย์ไทยคนจะดูอยู่แล้ว สตรีมมิ่งที่เป็นซับไทยอ่ะ มันก็ดูได้ เขาเพราะเขา stop เขาอะไรใช่ไหมแต่ถ้าพากย์ไทยคุณจะได้เท่าตัวผมว่า อันนี้ใครเห็นต่างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวเลย ขอให้มีพากย์ไทยรับรองคนไปดู แต่ก็อย่างว่าแหละมันต้องค่อยๆเจาะ ถ้าจะให้เป็นกระแสมันต้องค่อยๆเจาะ จะเอาทีเดียวเลย ขยายทั่วประเทศทั่วโรงทั่วประเทศเลย มันก็ไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วานนะฝากถึงเจ้าของหนัง ลองทำพากย์ไทยมานะทำก๊อปปี้น้อยๆก่อนก็ได้ นะครับเพื่อให้ คนเข้าถึงหมู่มากมากขึ้น นะ แต่ผมไม่มีปัญหากับหนังซับ แต่ว่าคนอื่นๆคนดูหนังทั่วไปลูกเมียผม ไม่ดูเลยแหละ ซับเนี่ยถ้าในโรงไม่ดูเลย รอดูเนี่ยเออมัน stop เอาย้อนสิ อ่านไม่ทันตรงนี้ย้อนสิอะไรเงี้ยเวลาดูดูหนังด้วยกันนะ สังเกตว่าผมลงเนี่ยดูหนังอินเดียบ่อยมาก นะซับไทยนี่แหละนะครับแต่บางทีมันก็ขี้เกียจลุกขึ้นไปย้อนนะ อ่ะก็ฝากถึงนะครับท่านคิดเห็นยังไงซับไทยพากย์ไทย มีปัญหากับท่านไหม หรือว่ามีวิธีแก้ยังไงที่จะให้มันตีตลาดได้ นะ ตกหล่นข้อไหน ฝากถึงท่านด้วยนะครับ ฝากติดตาม ช่องฤทธิ์ภูไทใจบันเทิง สวัสดีครับ